สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันในรายการพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับ พบกันใน EP ที่215แล้วนะครับผมหรือว่า215นั่นเองนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับผมเพิ่งผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องของผมนะครับ แล้วก็นะครับผมถ้าหากท่านใดดูแล้วชอบใจหรือว่าสนใจเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถโทรติดต่อสอบถามหรือว่าเพิ่มเพื่อนใน LINE แอดมาก็ได้นะครับผมช่องทางก็จะอยู่ตรงด้านบนนี้เลยนะครับผมนะครับ @174oiptq นะครับผม มีแอดตรงด้านหน้าด้วยนะครับพี่ๆส่วนเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเบอร์เดิมเท่านั้นเลยนะครับผม 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามาก็ได้นะครับผมหรือว่าท่านใดจะเอาเบอร์โทรเบอร์นี้เพิ่มเพื่อนเข้ามาในไลน์มาก็ได้นะครับผมถ้าหากท่านใดใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนก็อย่าลืมส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าส่งข้อความมากันด้วยนะครับผมไม่อย่างนั้นผมไม่เห็นข้อความของพี่ๆทุกท่านนะครับ กติกาก็เหมือนเดิมในทุกๆ EP เลยนะครับพี่ๆคือขั้นตอนแรกเลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนได้เลยนะครับผมท่านใดถูกใจองค์ไหนก็ จดจำไว้ได้เลยนะครับผมเป็นหมายเลขของแต่ละองค์จะไม่ซ้ำกันนะครับผมตั้งแต่หมายเลขที่1ไปจนถึงหมายเลขที่25นะครับผมแต่ละองค์จะมีหมายเลขประจำองค์นะครับ ขั้นตอนถัดมานะครับผมให้พี่ๆ แจ้งเป็นหมายเลขนะครับผมหมายเลขขององค์พระนะครับผมแล้วก็ตามท้ายด้วย EP นะครับ EP นะครับผมพี่ๆสังเกตดูง่ายๆเลยครับผมสังเกตดูตรงชื่อของคลิปวิดีโอนี่เลยนะครับดูตรงตัวเลขเลยนะครับพี่ๆจะมีตัวเลขบ่งบอก EP ว่า EP นั้นคือ EP ที่เท่าไหร่นะครับ เท่านี้นะครับผมก็สามารถ โทรเข้ามาแจ้งผมหรือว่าพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสะดวกแบบไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาทางช่องทางนั้นได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่1นี้นะครับผมจะเป็น เหรียญพญาเต่าเรือนนะครับผมรุ่นปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับผมนี่นะครับวัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมนะครับผมเป็นปีพ.ศ. 2536นะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมในหมายเลขที่1นะครับ ขออนุญาตเดี๋ยวลงกล้องให้พี่ๆดูกันสักครู่นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่1องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในทางช่อง YouTube นะครับผมในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเต่ารุ่นปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วจะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับพี่ๆสามารถทักมาสอบถามขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ รับประกันเลยนะครับพี่ๆสวยเดิมตรงตามในคลิปวีดิโอนี้แน่นอนนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมจะได้รับพระองค์นั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับผมสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับเต่ารุ่นปลดหนี้นะครับผมปีพ.ศ. 2536นะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่2แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่2องค์นี้นะครับผมนี่นะครับ นี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับผมนี่นะครับรุ่นเสาห้ารวยพญาไก่นะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่2องค์นี้นะครับผมเหรียญเสาห้ารวยพญาไก่หลวงพ่อรวยภาษาทิโกรายการนี้นะครับผมนี่ครับต่อโค้ดด้วยนะครับพี่ๆนี่นะครับ283นะครับผมนี่นะครับ หลวงพ่อรวยภาษาทิโกนะครับผมหมายเลขที่2องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคา 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับดังหลวงพ่อโด่งๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมเหรียญคมๆเลยนะครับ พร้อมเลี่ยมเลยนะครับผม ออกเมื่อปีพ.ศ. 2560นะครับผมพ.ศ. 2560นั่นเองนะครับผมนี่นะครับ วัดตะโกอำเภอภาชีนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับผมหมายเลขที่2องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,000 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา 1,000 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับพี่ๆจำเป็นหมายเลขแล้วก็แจ้งเป็นEP ได้เลยนะครับผมท่านใดที่เช่าบูชารายการไหนไปจะได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่3แล้วนะครับผม สำหรับรายการที่3องค์นี้นะครับผมรายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับ รายการที่3องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนะครับสวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมนี่นะครับอันนี้กล้องอาจจะไม่ค่อยโฟกัสนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นด้านหลังนะครับ ในรายการที่3นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600 บาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 4 แล้วนะครับผมในรายการที่ 4 นี้นะครับผมจะเป็น สมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับผมหมายเลขที่ 4 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม700 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อเกสรนะครับพี่ๆนี่ครับผมสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา700 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับอักขระด้านหลังว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมรายการที่ 4 นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา700 บาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 5 แล้วนะครับผมในรายการที่ 5 นี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมพระสังวราวิมลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับปีพ.ศ. 2521 นะครับผมนี่ครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้1นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมในรายการที่ 5 นี้นะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับ เป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพิมพ์จัมโบ้1นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอักขระด้านหลังว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประตูฉิมพีนะครับผมเนี่ยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมพี่ๆไม่ควรพลาดนะครับผมในรายการที่ 5 ใน EP นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วจะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 6 แล้วนะครับผมในรายการที่ 6 นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมวัดใหม่อมตรสนะครับพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสในรายการที่ 6 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆท่านใดถูกใจองค์ไหนหรือว่าสนใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผมวัดใหม่อมันตรสนะครับผมพระสมเด็จนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 7 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 7 องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่ 7 องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับ800 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ นี่นะครับผมที่ระลึกนะครับผมการปฏิสังขรณ์นะครับผมอุโบสถนะครับ เหรียญหลวงพ่อกั่นวัดพญาติการามนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับสีผิวขององค์พระจะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเวลาลงกล้องแสงอาจจะสะท้อนหน่อยนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับแต่องค์จริงๆสีแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 8 แล้วนะครับผมในรายการที่ 8 นี่จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมนี่นะครับ เป็นเหรียญปีพศ25117นะครับผมนี่นะครับพศ2517นะครับของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับราคาแบ่งปันเลยนะครับผม800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยครับผมสำหรับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมนี่นะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมธนบุรีนะครับ อันนี้เป็นด้านหลังนะครับผมอายุครบ88 ปีนะครับผมขึ้น8ค่ำเดือน5นะครับผมพศ2517นะครับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับผมหลังยันตรีนสิงเหนะครับ รายการที่8นะครับผมสวยงดงามแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่9แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่9นี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเสา5รวยพญาไก่หลวงพ่อรวยปราสาททิโกเหมือนกันนะครับผมนี่ครับ แต่อันนี้จะเป็นคนละเนื้อกับองค์ที่2นะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญเสา5นะครับผมรวยพญาไก่นะครับผมหลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับผมวัดตะโกนะครับผมอำเภอภาชีนะครับผมจังหวัดอยุธยานะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมนี่นะครับเหรียญนี้ถือว่าสวยสดงดงามมากๆนะครับผมนี่นะครับเสา5รวยพญาไก่นะครับผม พร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่10แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่10นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมนี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมในรายการที่10องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมพระสังวราวิมลเถรนะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนั่นเองนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมพร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่11แล้วนะครับผมในรายการที่11นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมตุ๊กตาเล็กนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับผมนี่นะครับในรายการที่11นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับ สำหรับรายการที่11องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรับประกันทุกองค์เลยนะครับผมพี่ๆท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วนะครับจะได้รับพระตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผมนี่นะครับด้านล่างก็จะฝังตะกรุดอยู่หนึ่งดอกนะครับพี่ๆจะเป็นพระปิดตานะครับผมตุ๊กตาเล็กนะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดูฉิมพีนะครับสภาพยังเดิมๆอยู่เลยนะครับพี่ๆพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่12แล้วนะครับผมในรายการที่12องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระรอดนะครับผมพระรอดนะครับผม ลำพูนนะครับผมนี่ครับพระรอดลำพูนพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมในรายการที่12องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระรอดลำพูนนะครับผมหมายเลขที่12นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าผมไปไวอย่างไรต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาจะเป็นรายการที่13แล้วนะครับผมในรายการที่13นี้จะเป็น รูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานะครับผมจังหวัดพิจิตรนะครับผมนี่นะครับ อยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผม รายการที่13องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นรายการที่13ใน EP นี้นะครับ พี่ๆอย่าลืมจำหมายเลขนะครับผมแล้วก็แจ้งเป็น EP ด้วยนะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมพร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่14แล้วนะครับผมในรายการที่14นี้จะเป็นเหรียญรุ่นสร้างบารมีปี2519นะครับผมของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผมวัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับรายการนี้นะครับผมในรายการที่14องค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับถ้าหากสังเกตดูดีๆนะครับผมจะมีรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่นะครับผมรอยจานเดิมๆเลยนะครับ เหรียญรุ่นสร้างบารมีปี2519นะครับผมของหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับ นี่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆ แบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา600บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่15แล้วนะครับผมในรายการที่15จะเป็น พระหลวงปู่ศุขนะครับผมพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ รายการที่15องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมรอยจานเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับนะครับผมพระหลวงปู่ศุขนะครับผมพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผมนี่นะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติกเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่16แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่16นี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับผมในรายการที่16องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆ FC นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆหาชมยากมากๆนะครับผมนี่นะครับผิวเดิมๆเลยครับผมดูด้านหลังนะครับพี่ๆนี่นะครับแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา600บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาเป็นรายการที่17แล้วนะครับผมในรายการที่17นี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับผมพระผงของขวัญนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนั่นเองนะครับผมสำหรับรายการที่17องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับสำหรับพระผงของขวัญนะครับผมสวยเดิมแบบนี้เลยครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่18แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่18องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ รายการนี้นะครับผมในรายการที่18นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเห็นไหมครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับ เนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่18แล้วนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา600บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่19แล้วนะครับผมในรายการที่19องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับอาจจะเป็นรุ่นสร้างศาสตร์นะครับผมปีพ.ศ. 2517นะครับผม รุ่นนี้เกี่ยวก็นิยมไม่แพ้กันนะครับผมนะครับสำหรับรายการนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อคูณองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคูณปาริสุทโธนะครับผมวัดบ้านไร่นะครับผมอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับผมปีพ.ศ. 2517นะครับผมเป็นรุ่นพิเศษนะครับหรือว่าจะเรียกกันว่านิยมเรียกกันว่ารุ่นสร้างศาสตร์นั่นเองนะครับผมนี่นะครับสวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผมแบ่งปันให้ในราคา400บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่20แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่20นี้นะครับผมก็จะเป็นพระ สมเด็จนะครับผมปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมปลุกเสก5ไตรมาสนะครับพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมในรายการที่20องค์นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรก็ต้องขออภัยพี่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับผมรายการนี้นะครับผมในรายการที่20องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม500บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จปกโพนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับมีเส้นเกศาของหลวงพ่ออยู่ในเนื้อขององค์พระด้วยนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมองค์นี้ผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับอักขระด้านหลังว่าหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกบ้านอย่างแน่นอนนะครับ ท่านใดชอบแล้วชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆด้วยนะครับพี่ๆสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 21 แล้วนะครับผมในรายการที่ 21 องค์นี้จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ เป็นรุ่นอุดมสมพรนะครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรรุ่นอุดมสมพรนะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคา 400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยครับรุ่นอุดมสมพรนะครับผมนี่นะครับเหรียญสวยๆคมๆเลยครับผมนี่นะครับแบ่งปันนะครับผมภายในราคา 400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการเลยนะครับผมรายการถัดมาเป็นรายการที่ 22 แล้วนะครับผมในรายการที่ 22 องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเป็นรุ่นเปิดโลกนะครับหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกนะครับผมนี่นะครับปีพ.ศ. 2532 นะครับผมในรายการที่ 22 องค์นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน 800 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับผมนี่นะครับเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกปลุกเสกครับผมนี่นะครับพระพรหมปัญโยนะครับผมวัดสระแกจังหวัดอยุธยานะครับ ปีพ.ศ. 2532 นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับนี่เจ้าของเดิมแกเลี่ยมแล้วก็เอาห่วงเดิมมา ห้อยไว้ตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆนี่ครับแบ่งปันให้ในราคา 800 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ 23 แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ 23 องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับผมเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผมอันนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2526 นะครับนี่นะครับผมใต้ร่มเย็นนะครับผมนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมนี่นะครับเป็นเหรียญเสมานะครับผม สำหรับรายการที่ 23 องค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมใต้ร่มเย็นนะครับ เสา5นะครับผมนี่นะครับพ.ศ. 2526 นะครับผมพระครูวิสัยโสพลปลุกเสกนะครับผมนี่ครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ 24 แล้วนะครับผมในรายการที่ 24 องค์นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ รายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน 600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนะครับสำหรับพระสมเด็จนะครับผมพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสวยเลยนะครับผมสามารถนำขึ้นคอห้อยบูชากันได้เลยนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน 600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ครับพี่ๆสวยงดงามตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผม ท่านใดอยากชมรูปภาพเพิ่มเติมก็อย่าลืมสอบถามกันเข้ามาตรงช่องทางด้านบนนี้ได้เลยนะครับรายการถัดมาเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้แล้วนะครับผมจะเป็นรายการที่ 25 นะครับรายการที่ 25 องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับผมเป็นของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผม นี่ครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปัน 600 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระปิดตายันยุ่งนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับผม ดูรายการไหนชอบรายการไหนก็สอบถามเข้ามาเป็นรายการนั้นได้เลยนะครับสวยเดิมตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนนะครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE @174oiptq ตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะเป็นเบอร์ 090-325-1096 นะครับพี่ๆที่ได้รับชมมาถึงตอนนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับผมข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับผมและวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
หากพี่ๆท่านใดสนใจเช่าบูชานะครับผมสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับเนาะใน LINE @174oiptq นะครับผมชื่อจะเป็นชื่อช่องวัตถุมงคล4ทิศเลยนะครับหรือว่าจะเป็นโทรหาผมในสายตรงก็ได้นะครับผมได้ที่เบอร์ 090-325-1096 นะครับ แล้วสำหรับวันนี้ทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้ EP หน้าฝากพี่ๆกดติดตามไว้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้พลาด EP ใหม่ๆนะครับผมสวัสดีครับ